Reflex Podcast เรื่องราวมากมายของกีฬามอเตอร์สปอร์ต ดำเนินรายการโดยหนุ่ยครับ
ติ๊กค่ะ
และเนื้อหาในวันนี้มาจากบางช่วงบางตอนจากไลฟ์สดของพวกเราครับ
นักแข่งที่หลุดจากกริดการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แล้วก็อนาคตของพวกเขาใช่ไหม
ครับ
คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใครบ้างที่ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาจะไม่ได้ไปต่อ ก็คือไม่ได้ไปต่อกับวงการ เอฟ วัน แล้วแน่ๆ
อืม ไป
คนแรกนะคะ ก็จะเป็นเควินแมกนูเซนจากทีม Haas คนที่สองคือโจกวนยูจากทีม Stake Kick Sauber ค่ะ และคนที่สามก็คือเซอร์จิโอเซอร์จิโอเปเรสจากทีม Red Bull Racing ซึ่งล่าสุดนะคะ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย ด้านเควินแมกนูเซนค่ะ อดีตนักแข่งของทีม Haas เขาก็ได้อัปเดตอนาคตของตัวเองผ่าน ไอ จี ของเขาเองนะคะ หนุ่ยว่า
ครับ
ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เขาจะไปแข่ง ดับเบิลยู อี ซี หรือ World Endurance Championship ให้กับทีม บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม Motorsport ค่ะ โดยสนามแรกที่เขาจะลงแข่งมันจะเริ่มต้นในเดือนมกราคมค่ะหนุ่ย
อืม ครับ
ที่เดโทนา ซึ่งติ๊กก็แอบไปส่องในเว็บไซต์ของสนาม เพราะว่าสนามเขาจะมีเว็บไซต์ของเขาเอง Daytona Speedway อะไรสักอย่างค่ะเขาบอกว่าในเดือนมกรามันจะมีรายการการแข่งขันก็คือ
อืม
Daytona ยี่สิบสี่
อืม
ของ Rolex
ครับ ครับ
อืม ติ๊กก็เลยคาดเดาเอาว่าที่เควินแมกนูเซนประกาศว่าสนามแรกจะเริ่มเดือนมกราเนี่ย เขาน่าจะไปแข่ง ดับเบิลยู อี ซี แบบ Endurance ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เดโทนาแน่เลยอืม
อืม ครับ
ดังนั้นนะคะ ใครที่เป็นแฟนของเควินแมกนูเซน
แฟน
ใช่ใช่อันนี้ คุณปงมนตบอกว่า Daytona ยี่สิบสี่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมคุณชวินบอกว่าไปก่อนนะครับแอนและทุกคนพอดีแม่บอกให้นอนได้แล้วได้
อืม น่ารักมากฝันดีนะครับขอบคุณนะครับ
โอเค เพราะว่าพรุ่งนี้ยังต้องไปเรียนแล้วไปทำงานกันอีกหนึ่งวันเนาะ ถ้าเกิด
อืม
ใครที่แบบไม่ไหวตอนนี้นะคะ มันค่อนข้างจะดึกแล้วเดี๋ยวมาฟังย้อนหลังก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะ record เอาไว้ แล้วก็อาจจะตัดบางช่วงบางตอนไปทำพอดแคสต์
ครับ
คือถ้ามันได้ได้เรื่องได้ราวนะ
อืม
จากสิ่งที่ติ๊กพูดเราจะตัดไปทำพอดแคสต์
ใช่ใช่ใช่
โอเคบอทัสกลับไปโซปะโตโต้ใช่
ครับ
คุณบอทัสเนี่ยเขาได้กลับมาอยู่ในสังเวียน เอฟ วัน อีก เราก็เลยไม่นับ ดังนั้นคนที่จะหลุดแน่ๆเนี่ยก็ก็มีสามคน ก็คือคุณเควินแมกนูเซน คุณโจกวนยู อย่างที่บอก แล้วก็คุณเซอร์จิโอเปเรส เพราะว่าคุณเควินเนี่ยเขาก็ได้เลือกเส้นทาง เลือกเลือกไม่ใช่เลือก เลือกเส้นทางใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปีหน้าเขาจะไปแข่ง ดับเบิลยู อี ซี ไปแข่ง World Endurance แบบเต็มฤดูกาลเลยค่ะ กับ
ครับ
ทาง บี เอ็ม โอเค คราวนี้เรา
ลืมลืมเปลี่ยนรูปเลย
เออ คราวนี้เราตัดภาพมาที่โจกวนยูค่ะ เปลี่ยนไปภาพโจกวนยูได้เลย
โอเค
อืม โอเค
อืม
นี่คุณแบงค์บอกแล้ว คุณแบงค์บอกว่าโจมีข่าวว่าจะไปสำรองมาลำพองนะครับ อ่ะใช่ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น คือโจกวนยูนะคะ ล่าสุดเนาะ อดีตนักแข่งจากทีมคิก เออสเต็กคิกซอเบอร์เนี่ยล่าสุด
ซอเบอร์
South China Morning Post เป็นน่าจะเป็นหนังสือพิมพ์จีนอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นออนไลน์แล้วนะ เขาก็ได้เขียนบทความเกี่ยวกับอนาคตของโจไว้ว่า ตัวโจเองเนี่ยเขาได้เปิดเผยกับ Formula One นะคะ ว่าตอนเนี้ยเขาเนี่ยจะยังไม่ไปลงแข่งขันรายการอื่นอย่างแน่นอน แบบไม่เด็ดขาดหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็จะไม่ไปแข่ง
อืม อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยเขาบอกว่า อันที่จริงในตอนที่เขาประกาศว่าเขาแยกทางกับทีมเก่าอะค่ะ เขาบอกว่าก็มีหลายๆทีม ในรายการการแข่งขันอื่นๆเนี่ยมาทาบทามเขานะมาจีบเขาแต่ว่า
อืม
ยังไงซะเขาก็ไม่ไป แล้วก็มีแบบเหมือนบางทีมจาก Formula E ด้วยนะคะ ที่อยากจะให้เขาไปแข่ง แต่เขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ไปอยู่ดี เหตุผลที่เขายังไม่ไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะให้เวลาตัวเอง
อืม
จะขอรออีกสองปี เขามั่นใจว่ายังไงก็แล้วแต่เขาจะสามารถกลับเข้ามาสู่สังเวียน เอฟ วัน ได้แน่ๆ อันนี้คือความความแบบความคิดของโจนะคะซึ่ง
อืม อืม
ติ๊กมองว่าเออมันก็คงจะมีสิทธิ์เป็นไปได้ และตัวเขาเองก็น่าจะรู้ดีที่สุดว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไง ซึ่งเขาบอกว่าสองปีเนี่ยที่เขากำหนดไว้อะมันไม่ใช่เส้นตาย
อืม
แต่มันเป็นเหมือนเวลาที่เขาแบบ ตั้งไว้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง
อืม
แบบเหมือนเป็นธงในใจของเขาแหละว่าถ้าภายในสองปีอ่ะไม่ได้เขาก็อาจจะเบี่ยงหัว
อืม
ไปแบบ ไปทำอะไรอย่างอื่น ไปแข่งอะไรอย่างอื่น แต่ว่าถ้าถามเขาตอนเนี้ยเขามองว่าสองปีอ่ะเขายังรอได้
ครับ
เพราะว่าเขามองว่าถ้าโอกาสมาเมื่อนั้นเขาต้องพร้อม มันอาจจะหมายความว่าเขาคงมองว่าถ้าเกิดเขาไปแข่งรายการอื่น และโอกาสที่จะดึงตัวเขากลับมาทำอะไรใน เอฟ วัน มันมาเขาจะไม่พร้อมเขาจะแบบทิ้งส่วนนั้นมาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยมองว่าเขาจะรอยังไงก็แล้วแต่เขาก็จะรอ
อืม อืม ครับ
คราวนี้ก็มีคนพูดถึงความเป็นไปได้ที่ว่าโจกวนยูเนี่ยอาจจะได้ไปเป็นตัวสำรองไปเป็น Reserve Driver ของ Ferrari
ครับ
เออ มันก็มีความเชื่อมโยงอยู่ที่ว่าตัวโจกวนยูเองอะค่ะ เขาเป็นเด็กในสังกัดของ
เฟอร์รารี่
Ferrari อืม เขาก็เลยมองว่า ตัวเขาเองอะอาจจะเป็นแบบ บอทาสก็ได้
อืม
คือบอทาสเนี่ยได้กลับบ้านเก่าเนาะ อุ๊ยใช้คำว่ากลับบ้านเก่า <laughs> มันแปลกๆ
<chuckles>
ได้กลับบ้านเดิม เออ ได้กลับบ้านเดิม ได้ไปเป็น Reserve Driver กับทีม Mercedes
ครับ
ซึ่งเขาเองอ่ะเขาก็เป็นลูกหม้อ Ferrari เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเฟเดริกวัสเซอร์ เพราะว่าในปีสองพันยี่สิบสอง
อืม
อ่ะ เขาได้มาเซาเบอร์ เหมือนที่หนุ่ยบอกอะค่ะ หนุ่ยบอกว่าเป็นเหมือนเป็นคุณวัสเซอร์ใช่ไหม แบบดึงเขามาอยู่กับเซาเบอร์ในปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง อะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยมองว่าด้วยความเป็นลูกหม้อของเขาอ่ะ เขาก็อาจจะได้กลับไป Ferrari ในฐานะแบบ Reserve Driver ของปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้ หรือถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเขาก็มองว่าโอเคไม่เป็นไร ที่ฉันจะรออีกสองปีเนี่ยเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบหก Cadillac จะมา join grid การแข่งขันในปี สองพันยี่สิบหก แล้วอะไรคะ
ครับ
Cadillac เขาจะใช้เครื่อง Ferrari ค่ะหนุ่ยในการแบบเข้าเข้าร่วมการแข่งขัน
อืม
เขาก็เลยมองว่ายังไงซะก็ยังไม่พ้นยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่พ้นแบบความสัมพันธ์ของ Ferrari
คือมีลู่ทางว่างั้นเถอะ
ใช่ เขาก็เลยมองว่าโอเคฉันจะรออีกสองปีเพราะว่ามันยังมีความเป็นไปได้ที่หนึ่งปีหน้าฉันอาจจะได้เป็น Reserve Driver ของ Ferrari หรือถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นไรอะอีกปีหนึ่งปี
อืม
สองพันยี่สิบหก
ครับ
Cadillac มาใช้เครื่อง Ferrari ฉันก็อาจจะเป็นหนึ่งในสองนักแข่ง ของ Cadillac ก็ได้อืมใช่นี่ไงอ่ะคราวนี้ทุกคนคิดว่ายังไงคะทุกคนคิดว่าตัวเลือกไหนน่าจะเป็นไปได้ระหว่าง
อืม ครับ
ระหว่างหนึ่งไปเป็น Reserve Driver ของ Ferrari กับสองเขาจะได้เป็นนักแข่ง Cadillac ทุกคนว่าอะไรแบบมันจะเกิดขึ้นได้
ใช่ครับก็คือ
ในกรณีของโจ
ท้ายนี้ก็กดหนึ่งกับสองนะฮะอืมใช่แต่ว่าพอพูดถึง
อืม
เอ่อโจที่เขา เขาเรียกว่าอะไรทัศนคติของเขาอย่างนี้คือเขามีเป็นคนที่มีเป้าหมายแล้วก็
อืม อืม อืม
มีความมั่นคงใน ในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นน่ะ
ใช
มากๆเล่ยนะถึงขั้นที่ต้องรอรอพิสูจน์ตัวเองอ่ะ
อืม ติ๊กมองว่ามันก็เป็นมันก็เป็นส่วนดีเหมือนกันนะคะ คือใครไม่เชื่อในตัวเราอะแต่เราก็ไม่ควรจะสิ้นศรัทธาในตัวเองนะ
เออใช่
เพราะว่าตัวเราเองแบบจะรู้ดีที่สุดอะว่าความเป็นไปได้มันประมาณไหนอะไรเงี้ย
อืม อืมครับ
อืม หนึ่งกับสองพร้อมกันได้ไหมครับ
ใช่
สองมันจะเกิดหลังละสิ เพราะว่าสองเนี่ยมันคือสองพันยี่สิบหกเลยนะที่ Cadillac จะเข้ามา
ใช่
เออแต่ว่าติ๊กก็แอบคิดว่าหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้แหละ เอาไปเป็น reserve แบบ driver อะไรเงี้ย
อืมเอาไปเป็นก่อน อาจจะไปอยู่ก่อนแล้วก็ยี่สิบหกก็ค่อยไปคาริแลก
อืม อืม
ก็เป็นไปได้
ใช่ มีคนคุณอะไรนะบอกว่าคุณสปินเลสบอกว่าบอทัสคือไปเลสตอนนี้เลย ไม่ขับสำรองก็ว่างงาน อืม ติ๊กว่าไม่ว่างนะ เขาอาจจะไปปั่นจักรยานกับภรรยาเขาก็ได้ เพราะเขาดูชอบปั่นจักรยานมากเลยนะ
อืม เขาเหมือนปูทางไว้อีกทางหนึ่ง
อืม ค่ะ
เออ
อันนี้ขอข้ามปีนะคะ พี่ๆคิดว่า Cadillac ในปี สองพันยี่สิบหก พี่ๆคิดว่าทีม Cadillac จะได้นักแข่งคนไหนมาขับให้กับทีมบ้าง อืม คุณนพดลบอกว่าคนในไม่อยากออก แต่คนนอกอยากเข้า ใช่คนในไม่อยากออก เพราะว่าอะไรอ่ะ คือ มันมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขารักแหละ เพราะว่าถ้าเราดูจากการเติบโตของนักแข่งแต่ละคนนะเขาก็เติบโตมาด้วยบรรยากาศรอบข้างที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บรรยากาศที่แบบอ่ะครอบครัวเป็นคนซ่อมรถ เป็นนักแข่ง
อืม
เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับรถกับความเร็วใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขารักมาตั้งแต่วัยเด็ก
ครับ
มันอาจจะเป็นฝันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นอาชีพในฝัน
ความผูกพัน
แล้วพอได้มาทำตรงเนี้ย
เออ
ผลตอบแทนก็มหาศาลมากๆอะ
ครับ
ปากท้องความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตต่างๆมันก็ดี ดังนั้นการที่เราจะแบบว่าถูก lay off เนี่ยออกไปอะ เราต้องเสียแบบ ความฝันมันดับลงด้วยอะแล้วเราก็เสียรายได้มหาศาลเลย
อืม อืม
อืม มันก็คงแบบจะไม่อยากออก
คือมันเป็นรายการที่เป็นจุดสูงสุดด้วยนะ
อืม
อืม
อ่ะ นี่เขาก็มีคุยกันเองนะในใน YouTube เขาก็บอกว่าโจบวกเปเรสแน่ๆที่จะได้มาคาดิแลกเพราะว่ามีคนถามว่าปี สองพันยี่สิบหก พี่ๆคิดว่าใครจะได้มาเป็นนักแข่ง
อื
อืม โจสำรองเฟอร์แล้วน่าจะลง
ม
ดับเบิลยู อี ซี แบบโจวินนัสซี่แล้วก็ จี เอ็ม ใช้เครื่องเฟอร์ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งคาดว่าเฟร็ดน่าจะส่งโจมาครับ อืม ซึ่งก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าโจเขาก็ดูมั่นใจในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเฟร็ดอยู่เหมือนกัน ว่าเฟร็ดอาจจะให้โอกาสเขาอะไรอย่างนี้ คาดิแลกมีข่าวกับริเคโด ริเคโดเขาบอกว่า I'm done อะซึ่งติ๊กว่าก็อาจจะสับขาหลอกเราก็ได้
อืม
แต่ว่าในความรู้สึกของติ๊กอะติ๊กคิดว่า อาการบาดเจ็บที่ที่มือมันอาจจะแบบ มันต้องใช้พละกำลังมหาศาลเหมือนกันนะ
ใช่
แม้ว่ามันจะหายแล้ว
ในการ
แต่ติ๊กก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ
มันมัน มันน่าจะมีแบบ คือคนเราเวลากระดูกมันหักไปแล้วมันต้องมีเสียวมีอะไรอยู่แล้วอะ
อืม ก็อาจจะ
เออถึงแม้ว่าแบบว่าจะใส่เหล็กหรืออะไรก็ตาม
เอออ่ะ
อืม
งั้นเรามาดูเรื่องของเซอร์จิโอเปเรสบ้าง เพราะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเริ่มคุยกันแล้วว่า Cadillac เนี่ยอาจจะเป็นโจกับเปเรสก็ได้ ก็มาดูกันค่ะว่าเซอร์จิโอเปเรสเนี่ยนะคะ นักแข่งอดีตนักแข่งจาก Red Bull Racing เนาะ สำหรับตอนเนี้ยก็มีข่าวลือความเป็นไปได้เนี่ยหลากหลายมากเหมือนกันนะคะ แต่ติ๊กขอยกมาแค่สองตัวอย่างว่า คนก็มองว่าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเขาก็อาจจะกลับมากับ Cadillac ก็ได้
ครับ
หรือ อาจจะเป็นการไปเข้าอีกอันนึงอะติ๊กชอบมาก มันดูแบบ น้องโดฮานเนี่ยต้องมีหวั่นไหวบ้าง
อืม
บางแหล่งข่าวนะคะ สื่อเมืองนอกเขาก็บอกว่า หรือมันอาจจะเป็นการไปเข้าร่วมกับอัลพีนก็ได้ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยสื่อและแฟนๆหลายคนก็เชื่อว่าน้องแจ็คดูฮานอาจจะไม่ได้ไปต่อกับทีม
อืม
และเมื่อนั้นเนี่ยเซอร์จิโอเปเรสก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ
อืม
อืมมองเขาก็มองว่า เอ๊ะ ศักยภาพของน้องแจ็คดูฮานเนี่ยจะถึงไหม จะอยู่จนจบฤดูกาลหรือเปล่า หรือว่าถ้าอยู่จนจบฤดูกาลเนี่ย
ครับ
ฤดูกาล ยี่สิบหก เนี่ย จะได้ต่อสัญญาไหม เออ ซึ่งมันก็เป็นตัวเลือกที่แบบ ติ๊กเคยเห็นแค่มีคนบอกว่าเซอร์จิโอเปเรสจะไปเมอร์ซิเดสนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ยังไม่เคยเห็นคนที่บอกว่าเซอร์จิโอเปเรสจะไปอัลพีน พอเห็นว่าไปอัลพีนนี่คือแบบ อืม มีชื่อน้องแจ็คขึ้นมา น้องแจ็คก็ต้องมีแบบร้อนๆหนาวๆบ้าง ปีนี้น้องก็คงจะกดดันพอสมควร ว่าต้องทำแบบต้อง performance ต้องดีอะไรเงี้ย ไม่งั้นพี่เปเรสอาจจะรอเสียบอยู่
เนี่ยมี ทางคุณพงษ์ปนดบอกว่าที่โจมีน้ำหนักเพราะ Market Share ของ
อืม
Cadillac ที่จีนก็เยอะอยู่ครับก็คือผมก็คิดงี้เหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
ว่า เฟอร์รารี่กับถ้าในอนาคตเป็นคาริแลกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากปล่อยโจไปหรอก
อืม ค่ะ
อืมเพราะว่าโจเขาในจีนอะจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากอะ
อืมอืม
แล้วแบบทุนต่างๆจีนต้องเรียกว่าพี่จีนเขาทุนหนามากๆ
ค่ะ
อืมแล้วโจก็คือได้สปอนเซอร์จากจีนเต็มๆอะไรเงี้ย
อืม
คือ คือเรื่องผลงานมันก็อย่างหนึ่งแหละแต่สปอนเซอร์ก็สำคัญไงในเอฟวัน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าทุกอย่างมันเป็น
อ่ะเออ ผมเชื่อว่าเฟอร์รารี่ก็ไม่น่าไม่อยากปล่อยอ่ะ
การค้าหมดอะ
อืมนั่นแหละ
นักแข่ง Formula One นี่คือดาราท่านหนึ่งเลยนะ
ใช่ใช่
เขาคือแบบเออแล้วอย่างเงี้ยใครจะไม่อยากเป็นนักแข่งเนาะเพราะว่านอกจากคุณจะอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์คือมันมันคือแบบรถสูตรหนึ่งหรือ Formula One เนี่ยนี่คือ top ที่สุดของรถแข่งอะ
ใช่ในโลกอ่ะ
เออรถแข่งนี่คือแบบ
ในโลก
เอฟวัน นี่คือสุดยอด
คือถ้าเกิด
แล้วแบบ
ถ้าเกิดแบบเลย เอฟวัน ไปก็ต้องไปแข่งในจักรวาลแล้วอะอวกาศเออ
แข่งอะไรอะ rocket เหรอ
ก็ Formula One Space
<laughs>
แบบขับรอบโลก
Formula Space เงี้ยเหรอ
เออ Formula Space ใช่
เออ เออใช่ใช่แต่ว่าการเป็นนักแข่ง
นั่นแหละ
Formula One เนี่ยคือสปอตไลท์ทุกดวงคือฉายมาที่คุณเพราะว่า off track คุณก็เป็นเหมือนดาราเป็นเซเลบริตี้
ครับ
การใช้ชีวิตแบบหรูหราแบบคุณคุณใส่นาฬิกาเดือนละเรือนละยี่สิบสามสิบล้านขับรถคันละแบบขับ hypercar ขับซุปเปอร์คาร์แฟนก็คือแบบซูเปอร์โมเดลนึกออกปะชีวิตมันเหมือนฝันเลยนะ
เออ อืม คือแบบมีปาร์ตี้มีงานแบบกาล่าทุกสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออมันแบบ
คือมันมันเหมือนความฝันนะมันเหมือนสวงสวรรค์นะ
เออซึ่ง
แต่แต่ไม่รู้ว่าบรรยากาศการแข่งแย่งหรือว่าอะไรนักแข่งจะขนาดไหนนะก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าถ้าเราคนดูอย่างเราเนี่ยมองเข้าไปมันคือแบบมันสวงสวรรค์นะ
เออ อืม เนอะมันแบบ
เออ
เขาแบบแฟนตาซีมาก
เออ
อืม